เชฟทำเมนูน้ำพริกลงไปนะครับ หลายๆคนทักมาบอกว่าเอาเมนูที่มันง่ายๆ วัตถุดิบถูกๆหน่อยเอาไปเลยครับ น้ำพริกปลากระป๋องครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะแล้วก็น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วๆก่อนครับ
สอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมซอยนะครับ ลงไปได้เลยครับ
ข้าวหมดหม้อทุกวัน
แล้วก็หอมแดงซอยครับ ต่อไปเลย
สอนทำอาหาร
ผัดทุกอย่างให้สุกให้หมดเลยครับ
ไม่ต้องพึ่งรวงแค่นี้ก็
ในส่วนผสมนั้นนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ เชฟพิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ
ทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
พอทุกอย่างเริ่มเหลืองเกรียมแล้วนะครับ คราวนี้เชฟก็จะใส่ปลากระป๋องของเราลงไปเลยครับ
ใจด้วยกุ้งค่ะ
เริ่มผัดปลากระป๋องนะครับ เนื้อปลากระป๋องให้แตกให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้คุมไฟเป็นไฟเบาไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้หมด
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทยสูตร
ผัดจนปลากระป๋องเกิดความร้อนแล้วก็เข้ากันหมดแล้วนะครับ คราวนี้เรามาปรุงรสชาติกันครับ
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว
เริ่มจากน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ลงไปก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ลงไปพริกป่นไปเลยครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคน
ผัดให้เข้ากันอย่างดีเลยนะครับ เมื่อได้ที่แล้วเนี่ย คราวนี้เชฟก็จะโรยเจ้าพริกจินดาซอยลงไปอีกนะครับ
ครั้งที่ทำตาม
เพิ่มความเผ็ดอีกหนึ่งเลเวลครับ
สอนทำให้คนลอง
คราวนี้ก็ผัดให้เกิดความแห้งลงหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ดับไฟเลยครับ พร้อมกับบีบน้ำมะนาวลงไปครับ เพิ่มความเปรี้ยวขึ้นมา เป็นเมนูน้ำพริกอีกหนึ่งน้ำพริกเลยนะครับ ที่ทำง่ายๆ ไม่ต้องโขลก ไม่ต้องตำอะไรเลยนะครับ แล้วก็วัตถุดิบนี่ก็ราคาถูกด้วยนะครับ ใช้ปลากระป๋องเพียง2กระป๋องเท่านั้นเองนะครับ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ มีผักแกล้มเยอะๆเลยนะครับ แม่ไข่เจียวหรือไข่ดาวอีกสักฟองหนึ่งนะ เจริญอาหารแน่นอนครับ เมนูนี้ลองทำตามกันดูครับ